น้องๆ คะ เรามาเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของกันค่ะ มาดูที่ขนนกและก้อนอิฐในภาพนี้กัน น้องๆ ลองมาจินตนาการว่าถือขนนกชิ้นนี้อยู่ แล้วเป่าขนนกนี้ให้ปลิว ขนนกมีน้ำหนักเบา แล้วก้อนอิฐล่ะ น้องๆ คิดว่าอิฐก้อนนี้ยกขึ้นยากไหมคะ หรือน้องๆ สามารถเป่าอิฐก้อนนี้ให้เคลื่อนที่ได้หรือเปล่า ก้อนอิฐมีน้ำหนักมาก สิ่งของที่มีน้ำหนักมาก จะมีมวลน้ำหนักมากกว่าของที่มีน้ำหนักเบา และสิ่งของที่มีน้ำหนักเบา จะมีมวลน้ำหนักน้อยกว่าสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก ขนนกมีน้ำหนักเบากว่าก้อนอิฐ ก้อนอิฐมีน้ำหนักมากกว่าขนนก ลองมาดูที่ลูกบอลชายหาดและลูกโบลิ่งกัน ลูกไหนยกขึ้นง่ายกว่ากันนะ ลูกบอลชายหาดมีขนาดใหญ่กว่าลูกโบลิ่ง แต่น้ำหนักเบากว่าลูกโบลิ่ง ลูกบอลชายหาดน้ำหนักเบากว่าลูกโบลิ่งค่ะ ส่วนลูกโบลิ่งมีขนาดเล็กกว่าลูกบอลชายหาด แต่มีน้ำหนักมากกว่าลูกบอลชายหาด ลูกโบลิ่งหนักกว่าลูกบอลชายหาดค่ะ